พี่มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟาดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ
อันนี้
ขึ้นไม่ได้นี่หว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม
ครับผม
เฮ้ย
ครับผม
ขึ้นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวลื่นหัวแตกพอดีเลย
อ่ามันจะพอมีอีกทางหรือเปล่าครับพอดีผมเป็นตำรวจครับผมมาตามจับผู้ร้ายหลบหนี
เออ แล้วขึ้นมาทางไหนอ่ะ
อะไรอะ
แต่มันถูกล็อกเอาไว้อ่ะ
รหัสผ่าน
แบบไหนรหัสผ่านเหรอครับ
รหัสผ่าน
อา
อ่า
ผมเจอโนสองนะ
เหมือนพอจะรู้แล้ว
ลบ สี่ แฟกบวกหนึ่งแฟก
สี่แปดบวก
ค่ะ
หนึ่งแปดโอ้ว้าว
ผู้กองโมรู้คำตอบไหม
ตอนเรียนเรื่องแฟก ดิฉัน ดิฉันไม่สนใจเลยค่ะ
หมวดมาร์คยิงมาเลย
หยุดนะ
พี่มาตามกันมาแล้วเอาไงดีนะพี่
ไปสิเฮ้ย
หนีดิวะ
ไอ้หมวดมาร์คหมวดยีนยิงที่ล้อเลยยิงที่ล้อ
อยู่ครับผมวิ่งอยู่
พยายามอยู่
เข้าล้อเลย
มันโอ้โหมันขับมันขับแบบ
เออนั่นแหละ
มันดิบมันดิบ
เฮ้ย
หยุดหยุดอย่าขยับหยุด
หยุดหยุด
หยุดอย่าขยับวิ่งเฮ้ย
หยุด
ไปก่อนหมวดมาร์ค
เดี๋ยวนี้
มันอยู่แค่ได้แค่ในนี้แหละ ไม่น่าไปไหนไกลแล้วแหละ
เอ่อ
ครับ เออ
เอ้า
เฮ้ย
อะ
หมวดโม
มันโม
เฮ้ยหมวดโมหมวดโมมาทำอะไรอ่ะ
อา อา อ๋อ อ เอ่อ สวัสดีค่ะ เอ่อ คือว่า อ่า มา มาจับผู้ร้ายน่ะค่ะ
อ่าเรามีเคสเดียวกันสินะ
อ๋อ
แล้วเอา
อา
เอาแล้ว
ผู้กองของหมวดโมอยู่ไหนอะ คนนี้เหรอ
อา อ๋อ อา ดิฉันเองค่ะ
ฮะ
อืม
อ๋อ
หมวดยีน
อืม
อา
ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวเป็นผู้กองแล้ว
เป็นผู้กองแล้ว รู้ไหมพี่ใช้เวลากี่ปี
อาก็
เออเออผู้ผู้กองครับ
สามปีโอ้ย
คือผู้กองผู้กองแอลสาวตอนทำงานเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้คนนี้หมวดโมคนนี้หมวดโมคืออ่าคนที่
อา ตอนนี้ผู้กองแล้วค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ผู้ผู้กองโมอ่าเคยเคยเคยร่วมงานกับพี่ใช่รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้อ่า
อา
อ่า ผู้กองโมคนนี้อ่าหมวดมาร์คเพิ่งมาบรรจุที่นี่
อา
ครับตะเบะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ <chuckles>
นั่นแหละ
นะอะไรนะ
โอเคค่ะ ก็ อ่า คือว่า เอ่อ เรารีบเข้าไปตรงนั้นกันก่อนดีกว่าไหม ไหมคะ ก่อนที่เขาจะไป
เออว่ะ
ก็ดีนะไป
เออเอ้
แล้วทำไมหมวดโมเอ้ยไม่ใช่หมวดโมสิผู้กองโมไม่ไม่ตามผมมาที่สอนอนี้ล่ะ
นั่นสิ
อ๋ออา
เดี๋ยวแล้ว
คิดว่า ไม่ดีกว่าค่ะ ไม่ดีกว่า
ทำไมไม่อยากทำงานกับผมแล้วเหรอ
ผู้กองโมครับแล้วอีกคน
ผมทำงานออกจะ
อ๋อ
นึงนี่
ชิล
อีกคนนึงนี่ตำแหน่งอะไรล่ะครับนั่น
ใช่
นั่นสิคนนั้นใครเหรอผู้กอง
อ๋อ
เออเด็กใหม่เนาะ
เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานค่ะ เป็นหมวดเหมือนกัน
โอ
อ๋อ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวไปสิ
้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมทากิครับตะเบะ
ตาเบะครับผมไป
ทำไม
ครับผม
เรามาหาผู้ร้ายกันดีกว่าเราไหนๆเราก็มีเคสเดียวกันแล้ว
ทำไมทำไม มา
อืม
เอ่อคุณตำรวจมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
อ่าพอดีเอ่อเห็นผู้ร้ายสามคนที่เข้ามาที่นี่หรือเปล่าครับ
อืม
เอ่อต้องขอประทานอภัยด้วยเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมาผมไม่รู้เรื่อง
ว้า
ว้า
ว้าว
อืม
เสียดายจัง
อืมอืม
อืม ลองขึ้นไปชั้น สอง ไหมครับ?
มันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่นี่เหรอ
มันน่าจะต้องอยู่ที่นี่แหละ แต่แค่ว่าอยู่ตรงไหน แล้วตรงนี้ไปยัง
แน่ใจนะคะว่าเขาไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด
นั่นสิ
น่าสงสัยสุด
อืม
เขาหลอกเราหรือเปล่า
อืม ให้เขาอยู่ แถวนี้ไปก่อนไหมครับ จนกว่าเราจะออกมาจากที่นี่
ก็ดีนะหมวดมาร์คไปบอกเขาเลย
เอ่อ อย่าเพิ่งออกนอกบริเวณนี้จนกว่าจะ มีการอนุญาตจากพวกผมนะครับ
เอ่อครับผมเอ่อมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ๆอืมพอดีมีเอ่อแพลนหลบหนีนะ
อ่า ใช่ครับผม
โอ้
ผู้กองครับ เหมือนตรงนี้จะมีบันได
เราต้องขึ้นไปข้างบน ขึ้นได้ไหมตรงนู้น
แต่ว่ามัน มันปิดไว้นะครับผู้กอง
อ้าย แล้วมีอีกทางหรือเปล่าอะ
เหมือนจะชำรุด ไม่มีนะ แต่เหมือนผมว่าตรงนั้นมันล็อกอยู่นะ มันน่าจะเดิน มันดูเดินได้แหละตรงนั้น แต่มันล็อกอะ
มันไม่มีกุญแจไม่มีอะไรเลยเหรอ
มันต้องมีกุญแจบ้าง
อืม เราถามเขาไหมแบบมีกุญแจไหม เออคุณครับมีกุญแจเอ่อบันไดหนีไฟไหมครับอันนี้
ครับผม เอ่อผมเพิ่งมาทำงานวันแรกผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ตายแล้ว
โอ๊ย
โอ๊ย
ผมเพิ่งมานั่งตรงนี้เอง
เอาโอเคครับผม เบน
แต่เหมือนทางฝั่งนี้จะ ก็เหมือนกันนะคะ
ได้ไหม ปิดเหมือนกันเหรอ
<unintelligible> ปิดเหมือนกัน
อืม
ผู้กองครับ
อืม
ว่าไงหมวดมาร์ค
ผมสามารถเปิด ตู้เขา
เปิดเลยเราเป็นตำรวจ
ขออนุญาตครับ
นี่ไง
เออเออครับครับผม
โอ้
ใช่ไหมอันนี้หรือเปล่า
เอ่อ
เหมือนจะใช่นะคะ
น่าจะใช่นะครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ขอยืมกุญแจหน่อยนะครับ
ขอยืมหน่อยนะครับผม
อา คิดว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เอ่อครับผมด้วยความยินดีครับ
ถูกต้อง อ่ะเชิญเลยผู้กอง
ไป
ไปครับ
ไปครับ ผู้กองโม
อือฮึ
ฮึบ ฮึบ
เหมือนได้ยินเสียงใครหรือเปล่าคะ?
ย่องก่อนก็ได้นะ
อืม
ลองเช็กด้านในนี้ก่อนไหมคะ?
ตรงนี้เหมือน
มา
ผมเหมือนว่ามันจะ
สาม สองหนึ่ง
เอ่อ
อ่ะ
ล็อก
ล็อกนะครับ
ล็อก
ล็อกล็อกนี่
ลองไปชั้นต่อไปไหมครับ?
งั้นชั้น สอง ก็ได้ค่ะ ชั้นต่อไป ห้องนี้ก็
โอ้
ปิดอีก
ปิดนะครับ แต่มีพนักงานอยู่นะครับ แต่เหมือนจะเปิดไม่ได้แน่เลยอะ
อ่ะ
ผมว่าเราต้องหากุญแจ
พนักงาน ใช่เหรอคะ?
อีกนะ
อืม
กุญแจอีกแล้วเหรอ
ลอง
มันต้องหาอะไรมามาทุบอะ
จะลองขึ้นไปก่อนไหมคะ ไม่ก็ถามคนด้านในได้ไหมคะเนี่ย?
นั่นสิค่ะ
ลองเรียกดูสิ
อ่าคุณครับ คุณครับ เขาไม่ได้ยินเหรอ
เอ่อ คุณครับ เหมือนจะไม่ได้ยิน ผมว่าน่าจะเป็นแบบเก็บเสียงนะครับ
หรือว่าเราควรขึ้นไปอีกชั้นดีไหมหรือว่ามันไปไม่ได้แล้ว
อืม
งั้นขึ้นไปอีกชั้นก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ชั้นนี้มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
งั้นผมว่าเราลงไปดูด้านล่างไหมครับ
ไปสิหมวดมาร์ค
อาจจะมีอะไรนะ
เออนั่นสิ
ผู้กองโมลงมาก่อนดีกว่าปลอดภัยสุด
ค่ะ
อืม
ทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นจังตรงนี้มันเข้าไม่ได้เหรอมันก่อสร้างทำไม
อันนี้คือตึกอะไรคะเนี่ย?
เหมือนจะเพิ่งสร้างใหม่นะครับ
อ่าผมไม่แน่ใจนะมันเออใช่เหมือนเหมือนเป็นบริษัทที่เพิ่งก่อสร้างอ่ะ
ผมว่ามัน
อืม
เป็นรังพวกนี้หรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าเราเข้าไม่ได้ แล้วผู้ร้ายจะเข้าไปได้ยังไงคะ?
อ่าเหมือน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 ผมจะเจออ่ากุญแจแล้วเอาหายไปไหนแล้ววะ
อืม เจอ
อันนี้เปล่า
เจอ เจอกุญแจแล้วอ๋ออืม
อ่าใช่อยู่อยู่กับหมวดยีนนั่นสิเหมือนเหมือนที่หมวดโมบอกนะไอ้ผู้กองโมบอกที่มันมันประตูมันล็อกมันจะเข้าไปได้ยังไงใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับ ใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ผมว่าสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่านะ
ทัวร์
นั่นสิคะ
มันมันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอคือหมวดม้ากับหมวดยีนยิงยิงล้อมาที่มันแล้วมันหยุดรถแล้วมันก็เข้ามาที่นี่เนี่ยนะ
ต้อง เออ
คิดว่าแปลก
ก็อาจจะไม่
ๆนะคะ ที่ว่าแบบพนักงานไม่รู้ด้วย บอกว่าไปห้องน้ำ แต่ยังไม่เห็นห้องน้ำสักห้องเลยค่ะตอนนี้
นั่นสิ
ใช่ครับ
เขาเข้าไปตรงไหน?
อืมพอดีเลยอ่ะ
อืมอันนี้ใช่ไหม
อืม
น่าจะนะครับ
อืม
โอเค
หมวดยีนลอง
เข้าเลย
ลองนะปุ๊บ
ไป
อา ระวังนะครับ
ไม่มีอะไรเลยแฮะ
ยังดูเป็นตึกที่เพิ่งก่อสร้าง
อืมไม่มี
เหมือน
นะคะ
เคลียร์
ก่อสร้างอยู่เลยน่ะ
ไม่
โอ
โห้ ตึกสร้างไม่เสร็จ
แต่ถ้างั้นก็ไม่น่าจะมีพนักงานอยู่ในด้านใน
นั่นสิแปลกๆนะ
ใช่ไหมครับ เหมือนมันควรจะแบบว่าก่อสร้างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยแบบว่าเปิดบริษัทสิ
ใช่แล้วก็ ให้คนมาอยู่อะไรอย่างงี้
แต่ว่าชั้นสองขึ้นได้นะ
หรือว่าอันนี้ไฟชำรุดหรือเปล่า ลองขึ้นไหมครับ?
เอ้ยชั้นสามเนี่ย
ผมว่านี่น่าจะชั้น
อืม
ลองดูก่อน
สอง นะ เมื่อกี้น่าจะชั้นลอยนะ
อ่าชั้นนี้หรือเปล่าที่ที่เราอยู่ตรงบันไดหนีไฟเมื่อกี้เนี่ยเออ
มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
จะใช่เราเก็บเก็บเก็บ
กล้องวงจรก็มีชั้นล่างมีหรือเปล่าอ่ะไม่ได้สังเกตเลย
เก็บปูนครับเก็บปูนครับ
นั่นสิ
ชั้นล่างเหมือนจะไม่ อ้าว พนักงานนั่งอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ
โอเคเดินเงียบ
อุ๊ยยา
ๆเข้าไปนะครับ
อันนี้ไง
โอเค
มันนี่นะ
นี่ไงประตูที่เรานี่นี่
งั้นเราขึ้นไปชั้น สาม ครับ แต่ว่าตรงนู้นน่าจะมีบันไดขึ้นหรือเปล่า?
เออเราลองถามพนักงานดีไหมว่าเห็นผู้ร้ายหลบหนีมาที่นี่หรือเปล่า
ได้ครับ
ผู้กองโมจัดเลย
ผู้กอง
อืม
โม เต็มที่เลย
อ่า คือว่าขอเวลาสักครู่นะคะ แต่ว่าพอจะเห็น อ่า บุคคลน่าสงสัยที่ อ่า ขึ้นมาที่ตึกนี้ไหมคะ แบบว่าเห็นผ่าน ผ่านมาประมาณ สาม คนได้น่ะค่ะ
ใส่ม่วงสีดำครับ
ครับ ผมไม่เห็นเลยนะครับผมนั่งทำงานอยู่ไม่เห็นเลยนะ
อื้อหือโฟกัสจะได้ได้
แล้วแบบว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอคะ?
อืม
ก็ไม่ไม่ได้ยินอะไรนะครับพวกผมเปิดเพลงฟังกันด้วยเหรอมั้งครับเลยไม่ได้ยิน
อื้อหือโลสนโลแกสุด
อ๋อ
อืมอินดี้
Indy อืม
งั้นเราขึ้นไปอีกชั้นดีไหมเพราะตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเขาก็
มีอีกคนนะ
ได้ครับผู้กอง
ไม่น่าจะเห็นเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็น่าจะนั่งทำงานอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วอะ
ก็คงอย่างงั้นมั้งคะ
ๆมันแสดงว่าไม่ไม่ได้มาทางนี้
เหมือนนี่จะเป็นบันไดนะครับผู้กอง
ค่ะ
อ่า
โอ้
ชั้นนี้ขึ้นไม่ได้นี่
อันนี้
เอ้ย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 นุ่มนุ่มนุ่ม
หว่า ครับผม
เฮ้ย
ครับผม
ขึ้นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวลื่นหัวแตกพอดีเลย
อ๋อโอเคครับงั้น
อา
อ่ามันจะพอมีอีกทางหรือเปล่าครับพอดีผมเป็นตำรวจครับผมมาตามจับผู้ร้ายหลบหนี
เออ แล้วขึ้นมาทางไหนอ่ะ
อ่าขึ้นมาทางนี้แหละครับเนี่ยชั้นนี้ไงที่ผมขึ้นมา
อืม
เออเหรอเอ้ยแต่ขึ้นไม่ได้แล้วมีแต่บันไดหนีไฟอะตรงนั้นอ่ะ
อืม
อ๋อ บันไดหนีไฟก็
งั้นไปทุกคน
อืมต้องไปก่อนไปไปก็ได้
ปิด ครับ
เหมือนเดิมเลยไปทางหนีไฟเหมือนเดิมเลย
โชคดีหนุ่ม
แล้วเราจะไปยังไงเหรอครับ มันล็อกนะครับ
เราก็ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ลลงไปอีกชั้นหนึ่งเหรอครับ?
อืม
ใช่แล้วเพื่อที่จะ ไปทางบันไดหนีไฟ
อ๋อ
ไป
ไป อย่าเผลอปิดนะครับ
เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะทางนี้มันน่าจะขึ้นไปดาดฟ้าเลยหรือเปล่า
เหมือนจะใช่นะครับ
น่าจะใช่
งั้นเราตรงไปที่ดาดฟ้าเลยดีกว่าทุกคน
อืม น่าสนใจ
อืม ได้ครับผู้กอง
โอกาสเยอะสุดแล้วที่มันจะอยู่อ่าดาดฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาทางนี้เนี่ย
อือเตรียมปืนแล้วนะครับ
เตรียมปืนให้พร้อม
แต่ว่าก็มีโอกาสเยอะนะคะที่ว่ามันจะหนีไปแล้วนะ
นั่นสิแต่เรา
ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
เตรียมปืนให้เรากันแล้วกัน
ยิ่งดาดฟ้ายิ่งมีฮอ พวกมันอาจจะเตรียมการไว้ดีน่ะ
นี่ไง ทุกคน ทางสะดวก
ระวังนะครับ
ยังไม่ใช่บนสุดนะ
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกเหรอ
นั่นอะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ไกลจัง
โนสามเก้าคูณศูนย์บวกหกบวกสองบวกลบหนึ่งบวกสอง what the fuck อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ
อะไรอะ
ใบ้หวยเหรอ?
ศูนย์ บวก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่หวย
หก
อ๋อไม่ใช่เหรอ?
สอง
แหมตลกนะเนี่ย
ลบหนึ่ง
อ๋อนี่ไงทุกคน อยู่อยู่อยู่ทางนี้
อืม
ประตูดาดฟ้า
ไปผู้กอง อะไรอะ
แต่มันถูกล็อกเอาไว้อะ
ล็อกแบบไหน
รหัสผ่าน
รหัสผ่านเหรอครับ?
รหัสผ่าน
อา
อ่า เหมือนพอจะรู้แล้ว
ผมเจอ No สองน่ะ
ทุกคนมาดูทางนี้สิ
อืมไหนครับผู้กอง
อืม
เหมือนมันมีเป็นข้อเป็นข้อให้เราอ่าคิดเลขเพื่อที่จะเปิดประตูหรือเปล่า
อืม
มันเป็นรหัสอะ
ชิบหาย
อา มีรหัสของประตูอยู่นะคะ รู้สึกว่า
ใช่
คงจะต้องหา
ขึ้นกูไปหมดแล้วเลย
เออ
รหัส อือ
มันมีกี่ข้อ
ผมว่านี่
หรือมันคือ
เนี่ยเมื่อ
มันไม่ใช่บริษัท
ตึกของ
กี้เห็น
ธรรมดาแล้วอะ
ผู้ร้ายจริง ๆนะเนี่ย
อะไรนะ
นึกถึ
มัน หรือว่ามันคือตึกของผู้ร้ายจริง ๆ คะเนี่ย เขาไม่น่าผ่านทางนี้ได้เลยนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
ใช่มันก็เริ่มน่าสัง อันนี้เลยนะ
สงสัยแล้วนะ
ใช่
แปด แปด หาร
มาลองดูสิได้เท่าไหร่
หก
อะฮะ
หก คูณ สอง สิบสอง แปด หาร สิบสอง เหรอครับ ผมไม่เข้าใจ
ใช่แล้ว เอา
ผมตกคณิตอะ ผู้กอง
เอา ใครเก่งคณิตบ้างในหน่วยเราหรือหน่วยของผู้กองโมมีใครเก่งเลขบ้าง
เออ แต่อันนู้นน่ะ
อืม
อันนู้นน่าจะ หก อัน ผู้กองโมได้ไหมครับ?
มันมีหลายข้อเลยอ่ะ
มีตรงนี้ด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นข้อสองใช่ไหมหรือว่า
อันนี้ผมได้หกสิบเก้ามา
ข้อ สอง นะคะ
หก เก้า
สิบสอง
แล้วก็
ลบสองเหรอ
หะ หารหรือเปล่าครับผู้กอง
ไม่ใช่ลบ
อันนี้มันเครื่องหมายหารแล้วเนี่ยดู
มัน มันคือหารเหรอคะ
ส่วนครับ
ปกติถ้าแบบว่าแทนเขาจะใช้เป็นพวก อ่า slash มากกว่านะ
ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าเหมือนจะเป็นส่วนนะครับ
ถ้า งั้นถ้าเป็นเศษส่วนหารมันก็
คาดว่า
ยากจริง
หกหกน่าจะหก
หก ไหมคะ
นี่กูสอบมาเป็นตำรวจนะเนี่ยไม่ได้สอบมาเป็นนักคณิตศาสตร์อะไรเนี่ยอีอี
ไรเนี่ย ผม ผมเจอแค่หกกับ
อีพ่อม
เก้า แล้วก็อันนี้อะไรอะอันนี้ไม่
อันนี้เป็น Factorial หรือเปล่าคะ?
มันคืออะไรน่ะครับ
อา
เนี่ยอะไรนี่คือแปดหกคูณสองคือมันให้เราหาไอ้ที่มันขีดคือมันเป็นช่องว่างให้เรามาใส่หรือเปล่าวะแบบว่าอะไร
แปด ไอ้ขีดน่าจะเป็นเศษส่วนค่ะ คิดว่า
เหรอ
ใช่ครับ ผมก็คิดแบบนั้น
อันนี้มัน แปด fac ส่วน หก fac คูณ สอง fac แล้วก็ลบ สี่ fac บวก
สี่แฟกบวก
หนึ่ง fac ค่ะ
หนึ่ง แฟก
ผู้กองโมรู้คำตอบไหม
โอ้ว้าว
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่า
<laughs>
ตอนเรียนเรื่อง fac ดิฉัน ดิฉันไม่สน ใจเลยค่ะ
ตายแล้วเครื่องคิดเลขไงเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลข
ดิฉัน ดิฉันเทเรื่อง Factorial
อือ ใคร ผม ผมเอาโทรศัพท์มาครับผู้กอง
เออดีมากเอามาเลยข้อแรกจัดเลย
<chuckles> เอ่อ
หมดมาร์ก
กดนะครับ มา
อ่า
อะไรเนี่ย แปด แฟก หาร หก แฟก คูณ สอง แฟก ลบ
อ่าฮะ
เอ่อ สี่ แฟก บวก หนึ่งแฟก
หนึ่งแฟกใช่
เอ่อ เอ่อ ได้ ห้า ครับผู้กอง
ได้ห้าโอเคจำไว้นะว่าเป็นห้านะทุกคน
ฮ
อ่าต่อไปข้อสอง
ครับผู้กอง ข้อ สอง ครับผู้กอง
สองหก
ข้อ สอง เป็น หก ค่ะ
ข้อสองหก
แล้วก็อันนู้นเก้า
ห้าหก
น่ะ
ส่วนไอ้นี่ข้อสามได้เก้า
เหมือน
เก้า
คิดมาแล้ว
กันครับ ผมก็คิดได้เก้าเหมือนกัน
ห้าหกเก้า
อีก
มี
ห้าหก
สอง
ข้ออื่นอีกไหมคะ
เก้า
แล้วอีกสองมัน
แบบว่า
นี่ไง
อยู่ไหนอะ
อ๋อ มีโอ๊ย
อ๋อเนี่ย
ไม่อีกเหรอ
อ่านทำไม
อ่านทำไมอ่าน
เหมือนเลขมันจะต้องการ
ว่า อ่าน
<sighs>
ห้าตัวนะครับผู้กอง
ทำไม
อืมเสร็จนี้เลยฟ้องพี่เอ
นี่ไงเจอข้อสี่แล้ว
อา นี่ไงข้อสี่
ไหนครับผู้กอง
หนึ่ง fac
มันเป็นหนึ่ง
หนึ่งแฟก
หนึ่งไอ้ไอ้ไอ้แฝงนี่คือยังไงพี่ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย
อืม
ผู้กองไม่ตั้งใจเรียนเหรอครับเนี่ย
เออไงมันคืออะไรอะหนึ่งแฝงนี่คืออะไรอะ
เฮ้ย
หนึ่ง แฟกคือหนึ่งครับเท่ากับ
มาร์คแรงมาก
หนึ่ง หนึ่ง แฟกเท่ากับ หนึ่ง
อ๋อแค่แค่นั้นเลยแล้วมีไว้ทำไมอะ
หรือเปล่าวะ
เอ้า
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
เราไม่รู้ว่าค่อย search Google เอาแล้วกันไป
อา อืม ๆ ๆ ๆ
เอางี้ไหมตัวทางก็มั่วไหมเราได้มาสี่ตัว
เออ
แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็เราก็เล่นหนึ่งถึงเก้าไปไง
เราได้เราได้
จริงครับจริง
มันเป็น
ห้า
หนึ่ง fac ก็เท่ากับ
ห้า เดี๋ยวนะ
หนึ่ง นั่นแหละค่ะ
ห้าหกเก้าใช่ไหมห้าหกเก้าหนึ่ง
อืม
ห้าหกเก้าหนึ่งแล้วก็เราก็หาอีกเลขหนึ่งใช่ไหม
ครับผู้กอง
อ่าเริ่มจากหนึ่งถึงเก้าไปเลยไหมล่ะ
ตอนนี้ผมหาอีกเลขหนึ่งอยู่ เอ่อได้ครับผู้กอง
อะไรครับ
ผู้กองมั่วไปเลย เดี๋ยวผมนั่งเช็ก หาเพิ่มก่อน
อ๋อนี่ไง
เท่าไหร่น้อง
อ้าว เจอแล้วเหรอ
ห้าหกเก้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดเฮ้ยได้สักที
เย็ดเข
ไป
้
สุดยอดเลย
ไปครับผู้กอง
แล้วนี่อะไร
แม่งเอ้ยปวดหัวกับ
ฮะ
โอ้แล้วปืน
คณิตศาสตร์จริงๆเลย
ทุกคนครับ ระวัง
ถือปืนคาไว้นะ
โอ้
<clears throat>
มีพวกปืนเถื่อนแล้วก็ยาด้วยครับผู้กอง
ถ้าเกิด
โอ้
อ๋อ
นี่
โห
เราสามารถ
มันยาเสพติดนี่หว่า
หยิบปืนมันมาใช้ได้ไหมครับผู้กอง
แปลว่าที่นี่คงเป็นสถานที่กบดานจริง ๆ สินะคะ
อื้อหือ
อ๋อผมว่าพวกด้านล่างก็มีเอี่ยวแล้วแหละ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะผู้กอง
ปืนเถื่อนซะด้วยดิ
แบบนี้แปลว่าพวกมันก็น่าจะไหวตัวทันแล้วนี่คะ
ไม่แน่นะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ อาจจะมีฮอมารับก็ได้นะ
เอ๊ะ
ดาดฟ้าปกติมัน
ถ้ามีฮอเราคง
ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า?
มีฮอ
ได้ยินแล้วนี่
อือ
เอ๊ะ
นั่นสิ
เสียง
ชั้นบน นี่หรือเปล่า
นี่ไงบันได
เหรอ
ผู้กองโมทางนี้ อยู่ไหนเอ่ย
ผู้กองระวังนะครับ
เฮ้ย
เอ๋ตัวเองเฮ้ย
ทุกคนหลบก่อน
เฮ้ ย ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมาก่อน
เฮ้ย ๆ ๆ
ทุกคนหลบก่อน smoke เลย smoke
Smoke Smoke Smoke
เฮ้ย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 
มาแล้ว
ระวังระวังระวัง เฮ้ยมันมามันมามันมายิงยิง
นี่แน่ นี่แน่
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
หลบอยู่ครับผู้กอง
อุ๊ย
ปาระเบิดทุกคนหลบ
เออ
อุ๊ย อืม
ผู้กองครับมันออกมาแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดอีกฝั่งหนึ่ง
หลบหลบ
คุมกันก่อน
อยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ
พอแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่ายิงกันเองครับ อย่ายิงกันเอง
ใครยิงกันเองเฮ้ย เฮ้ยผู้กองโมระวัง
ผมผม
เออ
หมวดเพิ่งสมัครมาเปล่าครับเนี่ย ผมเจ็บนะ
โอ้ย
แบบนี้จับตายเลยหรือเปล่าคะ?
เฮ้ย อีกหน่วยปลอดภัยหรือเปล่าอีกหน่วย
โอ๊ย หมวดครับอย่ายิงผม
ปลอดภัยครับปลอดภัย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 
ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยครับ
หมวดยีนระวังไว้
Smoke อีกรอบนะครับ
หมวดยีน
หมวด
หมวดยีน
อ้าว
หมวดครับ หมวด
มากิน
คะ
หมวดมาช่วยหน่อย คุมกันคุมกัน
เฮ้ย เฮ้ย หมวดยีนรีบเกิดหน่อยได้ไหมครับ หมวดยีน
What the fuck หมวดยีน
ช้านะช้านะช้านะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
หมวดยีนเกิดหน่อยครับ หมวดยีน
หมวดหมวดฮะ
หมวดยีน reload reload กระ กระสุนจะหมด
เร็วครับเร็วครับ
หมวด
ครับหมวด กระสุนจะหมด
ตายเกิดตายเกิดเร็วครับตายเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังมันจะเข้าแล้ว
เดี๋ยวอะไรเนี่ยตายเกิดอะไรเนี่ย
กระสุนกระสุนกระสุน หลบหลบ
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
เออ ระวัง
ยิงครับ
มันเข้า
ระวัง
ยิงครับ
แล้วมันเข้า
หมวดยีน
ยิงครับ
แล้ว
เฮ้ยหมวดยีน
ยิงครับ
เฮ้ย
เกิดหรือยังหมวดยีนเกิดหรือยัง
ครับยิงครับ
หมวดยีน หมวดยีนเกิดเร็ว
อุ้ย หมวดยีนเกิดอะไร
อย่าช้าอย่าช้าครับ
หมวด
มัน
อย่าช้าครับอย่าช้า
ยีนมันตายแล้วมันเกิดได้ยังไงเนี่ยเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
หมวดยีน มัน
หมวดดรีมระวัง
ตรงนู้น
ระวัง
ตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นนู่นนู่น
เฮ้ยระวังระวังระวัง
หมวด หมวด นู่น
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ยเห็นแล้วค่ะ
นู่นนู่นนู่น
ได้อา
อะไรเนี่ย
อืม
เออระวัง ระวังค่ะ เออ จะจะด้านหลัง
เดี๋ยว
ไม่ ๆ อา เอามา
เออ ครับผู้กอง เป็น เป็นอะไรหรือเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
เออ เออเออคือคือว่าคือว่าเมื่อคืนเราเรามีไป
ครับ ครับ
อืม
ไปไปจับผู้ร้ายหรือเปล่า
ครับ ไปไหน จับผู้ร้ายที่ไหน
นี่ไงก็เลยเพิ่งรู้จักเพิ่งเพิ่งรู้จักผู้กองโมกันใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ไม่
เดี๋ยวกดมาไปไหน
อืม
ไอ้หมวด
ช่วยกูก่อน
หมวดหมวด หมวดมา หมวดมา
ไปกดให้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 
เอา
ยิงยิง
ต้องทากิเล่นกันก่อนขอคุยกับผู้กองแป๊บหนึ่ง
โอ้กูตายแล้ว
อันนี้ฝัน
ทาทา
เสียงอะไร
เหรอเนี่ย
กิไม่เล่น ทากิไม่เล่น เอ่อ เอ่อ ผู้กองครับ คือเมื่อคืนเมื่อคืน
มาเล่นให้เล่นให้
เมื่อคืนผู้กองโมมา มาหาผู้กองดรีมที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกัน
เอาเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ดื่มกันแบบโอ๊ย
อา
กินเลี้ยงสังสรรค์
เอาเมื่อคืนมาเหรอ
แล้วเมื่อเช้า
อ๋อนิดนิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับแล้วหมวด
นิดหน่อย
ใช่ครับผู้กองโมไป
ใช่
ไป เอ่อกับกับหมวดทากิไป
อร่อยครับ
ไป เอ่อ จับผู้ร้ายมาครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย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 มันมาห้ามันมาห้า
ใช่ค่ะคือแบบว่า
เฮ้ย
ช่วยก่อน
เฮ้ย
ทากิกด ทากิ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
โอ๊ย
กดให้ดูกดกดอยู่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 
เล่นกันต่อเลยเอาเอา
โอ๊ย หลบ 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 เดี๋ยวเล่นเอง เดี๋ยวเล่นเอง
อ๋อ
ไป
ปึ๊บปึ๊บนี่
โอ้
อุ๊ย
อ๋ออ๋อ
ฝันเหรอวะ
มาแล้ว ๆ หมวดยีนผมมาแล้ว
ลูกมาสเตอร์
มานี่คุณ
อา
ผู้กองผู้กอง
โอ้
ตั้ง
ผู้กอง เออ อุ๊ย
ๆเลยเลยไหมคะเข้าเลยไหม?
สวัสดีครับน้อง
อะไรอ่ะ
นอนต่อ
เออ ผมล้มผมล้ม
นอนต่อแล้ว
ผม มาช่วยช่วยช่วยด้วย
โอ้ยก็ตายแล้ว
ทากิเอ๊ย
อ๋อ
เอ๊ย โอ้โฮทำไม
เดี๋ยวเหนื่อย
ระวังระวังค่ะระวังซ้าย
โอ้โฮหมวด
ระวังซ้าย
นอนนะ
หมวด หมวดยีนล้มเก่งจังอะ
แจกไปสามกันตอนนี้โอ้ย
โอ้
หมดเลยอื้อฮือ
ลงพื้นเหนื่อยอะ
ฮะ
นอนเตียงหน่อย
เออ
ไม่แปลกใจเลยนะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเจอต่อให้ดอกไม้มันก็สวยบานสะพรั่งเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก